เพิ่นมานะว่าย้อนเขาอายมาไม่ถึก
สามสันพอดี นี่ เสื้อชุดนั่นเลยก็ยังน่าฮักคือเก้าน้องอนงก็ได้ มื่ออื่นน้องอนงก็เอาหมูมาเกี่ยวซอย หมูนังเห็นคือเดียวฮะละ มื่อนี้พาสุกคนมาดินนำน้องอนงอีละเด้อของหน้าบ้านน้องเดินเมืองอัศพรแขวงสะหวันนะเขตพี่ละ ตอนนี้น้องอนงกำลังเล้งมือหั่นหมูอยู่
ว่าเออดีกว่าไม่ได้พวก
อย่าปิ้งสิ้นหมู กินก็ตำมาหุ่ง มีปิ้งไก่เซโน่แน่
ฮะ
สบายดีน้องอนง
สบายดี
น้องอนงกำลังเฮ็ดสิ้นหมูอยู่มือมีว่างยกขึ้นมา
ตัวหมออลามแน่นอนนะ หมออลามนั่น
หากก็ขึ้นมาแต่เกี่ยวข้าวบ่อนง
ขึ้นมาแต่โดนละ
แต่โดนทำลายแต่ว่า ขอจะไปออกไปฮับซุ่มเฮ้าซุ่มเฮ้าลงทางมีเคยมาหน้าอีลานี่ พอแห้งกว่าเราได้เจอเดียว ทะลุไปจนฮอดบ้านกุนแคนกลับมาอีกซุ่มเฮ้ากันเลย กำลังจะมักสิ้นหมู อากาศหนาวแล้วลมวูดวูดอยู่นี่
ถ่ายเอาคนหมามัน
สาวฝาแฝดอายุเท่าไหร่แล้วนี่
สิบปี
อายุสิบปี
บอกเพิ่นแน่
โอ้
อาหารหน้าเสื้อ หันหน้าเสือกองลูก
อายุสิบปี
สิบปีแล้วเนาะเฮาห้องเฮ็ดห้องเลิกละ
โดย ห้องปห้า
โอ้ปห้าละปีหน้าก็ขึ้นห้องมหนึ่งแล้วสะเนาะ
โดย
ห้องห้องมจะเป็นผู้สาวแล้วสะ แม่นบ่
โดย
ซื้อในเลยสองคนนี่นะ
อ่ะบอกเพิ่น
ชื่อแต่ง น้องนายชื่อแตงโม อะไรชื่อแตงกวา
แตงโม เอ้ามีแต่แตงทั้งหมดว่าซะ
เดี๋ยว
น้อยเลิกหวานกว่านี้สองน้อยนี่ สาวแตงโมหวานกว่าเนาะ แตงโมแตงกวาจากลูกผู้เลอผู้นี้ก็ได้ ฝาแฝดนี่ลูกผู้เลอ
ลูกคอยนี่แหละ
เออได้ลูกแฝด
ลูกนั่งโศกแม่กับค่อยกับฝั่งแพทย์คือกันแต่ผู้ชายก็ไม่ยิ่ง
เพิ่นนี่ก็ยังได้ลูกแฝดอยู่เนาะเพิ่นนี่ก็
เป็นลูกของแพทย์อยู่
ลูกสุดท้ายบ่นี่สุดท้องแล้วบ่
สุดท้ายแล้ว
เป็นเอยของแม่น้องอนง
เอ้ยน้องผู้นี้
มันต้องผ่านเมืองนะ
พักเซยิ่ง
พักพักสะแยง บ้าน
พักสะแงะพักสะแงะหน้า
บ้านเขาเอิ้นพักสะพักกะแยงบ้านเขาเอาไปแกงใส่หน่อไม้แม่นบ่
ไม่โดยโดย
มีอยู่บ่หน่อไม้อยู่แถวนี้
เนาะนี่แหละเขาในป่านี่ก็มี
โอ้มือหน้า
มีอยู่แกงหน่อไม้ค่ะแกง
มือหน้ามากเอาแกงหน่อไม้
ได้ได้กินอยู่แล้ว
โอ้เนาะ
สาวอนงหนาวแห้งบ่
เพิ่นหนาว
เซอร์เซอร์คักแต่บัดนี้
มาเกี่ยวข้าวก็อบผิวแล้วผู้สาวเนาะ
เซอร์เซอร์บีเห็นฮอตคอ เห็นแต่หน้าล็อกก็ล็อกอยู่
ขอเงินนะแม่นะแม่ให้เดแสนห้าไว้ซื้อเซอร์อันแบบสำหรับอันอบคอหัว
โอ
โอ้
้
เซอร์แบบปิดเห็นแต่ตานั่นบ่
เอาโอเด้
ผู้แซ่ผู้สาวเนาะขอละยันดำ
ผิวเสีย ผิวบ่ได้เด้
มีว่าแต่ผู้เลิศและ ผู้แซ่ผู้สาว
แต่สาวผู้ไทยเขาก็ขาวอยู่แล้วล่ะสาวผู้ไทยน่ะ
คุณย่าเนี่ยเพิ่นเทเพิ่นเทเตอร์แม่
อืม เดี๋ยวค่าดองจะ ตกได้เนาะ
เห็นแม่เป็นว่าบัด เขาเก็บกู้มันนี่ก็มาท่ายอีเด้อว่ะมันเป็นโหงงามๆถึงหมดได้ว่าบีต้องเซอร์ปุ๋ยอี เป็นไห้ไม่ไหม้ทางไม่ไหม้อยู่ละบีต้องเซอร์
มาใส่ตลอดมาทายตลอดแล้ว ทายทุกเดือนหมดแล้วนี่ คนงามบานนี่
กันถ้า เอฟ ซี อย่าเบิ่งก็มาท่ายได้เลยเนาะ
อืม
มีท่าฮะตอนเก็บมันเนาะ เบ็ดเพิ่นน่ะ เบ็ดพอเป็นไว้เซอร์เบ็ดกบ
อืม ไป
อ๋อไปแล้วชั้นหนึ่งชั้นที่สองเข้าไป อื
เออเห็นชื่อเราลงแน่นั่งเออเห็นชื่อเราลง
ม อ๋อหลายชั้นแต่ต้นนี่ผู้สาว
เบิ่งเห็นเป็นดอนนะนะ
พยานดำได้
ทงทง
เคยจะสุกแล้วบ่
ทงนี้ก็ยังมีแล้วในทงนี้ก็เขางานกับท่านได้เริ่ม
ได้ปีแล้ว
ตอนนี้บ่ายโมงแล้วเริ่มหิวข้าวแล้วแต่ละคนก็ได้
หกเจ็ด ชอบแล้ว
จะมาฮอดขั้นหกเจ็ดสิบ
เขาน้องอนงแห้งหิวแล้วเขาลงเฮ็ดเวเฮ็ดการนี่แหละหิวข้าวไว้เท่าได สลาคอยเกี่ยวข้าวจะข้าวเดียวนี่โอ้ยมีทันฮอดสิบเอ็ดโมงยังหิวแห้งละ
ไม่ได้เอาเล็กอันย่าง
อืม
การถ้าเฮามีคอยเฮ็ดเวละมันมีคอยซอยยอยไปเลย มันก็เลยนั่นเยอะเข้า
สุกสุกงามได้ครับพี่น้องโอ้ยเปลี่ยนบักฮุงเพิ่น ปาดงามครับเอาเอามีดได้จากนี่
อนงหิวแห้งแล้วบ่อนง
งามครับ
แห้งแล้วนะ
หิวแห้งแล้วระดับบ่ายโมงแล้วเฮ็ดอี แต่ละมื้อมาเกี่ยวข้าวได้สักกินข้าวจักโมง
กินกับข้าวปุ้นข้าวปุ้นงาม
กินสิบเอ็ดสิบสองโมง
สิบสองโมงก็ได้กินแล้ว
มัน
ถือว่าสวายเลยเติบแล้ว
พอดีง่ายโดนนี่มันแซ่
อันนี้ละง่ายโดนอีกแล้วระดับบ่ายโมงล่ะ
บ่ายโมงเลยได้นี่นะ
อืม
เข้าขึ้นมาสิบสองโมงเลยเฮ้ย
เอ้า อืม
ขึ้นมานะว่าย้อนเขาอ้ายมาไม่ถือแม่อ่ะที่ไปไปไปว่ะ
ผู้นี้ก็เกี่ยวหน้าเจ้าของบ่เกี่ยวแล้วบ่เจ้า
โดยนะเก่ง้
โอ เกี่ยวจะคนเจ้า
คอยกะ
ผู้เดียวคอยนี่แหละ
เอ้า
ลุลงไปช้อยกันนะ
เฮ้
โอ้หันมากินข้าวน้ำกัน เกี่ยวคนละทงนึกว่าเกี่ยวนะ
เอากันสามคน
ก็ได้หลายอยู่เนาะ สมกับเพิ่นอบอยู่เนาะนี่ กับปูนเนาะบาทเนาะ
เกี่ยวซะแล้วมันมีแล้วได้ซะมัน
โอ
ปูนก็ยังไป้ได้เนาะ
มันเข้าขาลงแล้วลมลมแห้งเนาะ
เกี่ยวข้าวโลมันละม้อนแต่แท้เกี่ยวคืนนะ
เออแต่ว่าถ้าฝนตกนี่ขี้ตมหลาย
แม่ไปนอนเกี่ยวกลางคืนนะเมื่อคืนนี่ก็นอนหน้า
เสื้อขาว
สิบโมงครึ่งคืนเมื่อคืนนี้
ว่าตกสี่โมงครึ่งพู
โยน
สี่ทุ่มครึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อัน
ก็เลยขึ้นมานอน
ก็เดียว เอาไรอ่อนลงไปแล้วก็เฮ็ดโลแล้วพระเจ้าก็
นี่ญาติพี่น้องน้องอนง
คนซื้อเสื้อคู่
เพิ่นมาโฮมเดียวนะ แห่งโมนรถบัดนี้ป้าต้อง
ม้วนน่ะแหละ
มากินตำมะฮุ่งน้ำเดียว
เออ
ตำมะฮุ่งป๊อทั้งข้าวปุ้นพร้อม
ว่าเรามา
มากินน้ำกัน
เกี่ยวข้าวหลุด เก็บเดียวนึงหลุด คือมันเจ็บหลัง
อืมมันยังมีทันสุกคักต้องมาหั่นอีก
เองหื้นแต่เมื่อคืนนี่เองเจ็บเออเจ็บเอว
ไม่ได้เจ็บเมื่อคืนนี่
ลา เจ็บเอว
น้องอนงเฮ็ดกินเก่งนะน้องอนงเนี่ย
ถ้าเดี๋ยวลงเกี่ยวข้าวตะคัก
นั่งชุกแล้วก็ไปซอยเนาะอ้าว
สุกแล้วตอนนั้นเออซอยเลยเออน้อง
นั่ง
เดี๋ยวก็ปิ้ง
หมาก็ชอบอยู่หมดแล้ว
ก็จะแม่กี่นี่
หมด
หมอลายก็หิวแล้วบ่สาวลายนี่ โอนหิวแล้ว
เจสซี่ เจสซี่ปุ๊บไปเบิ่งกล้องเลยเจสซี่
เจสซี่
หิวแล้วบ่น้องอนงเริ่มอุ่นปิ้งไก่เซโน ตัวบังเยอหนึ่ง ตัวแสนเศร้าคุณบ่นี่
พี่น้องมากินปิ้งไก่เฮา
แสนสาม
ตัวแสนสามหมื่นกีบ
ปิ้งไก่เซโน่แซ่บแซ่บอันนี้นู่นน่ะถือว่าคือไม่ได้ไปเซโน่เห็นไปเซโน่น่ะไม่ได้กินปิ้งไก่เซโน่คือว่าไม่ได้ไปเซโน่
ละมืออื่น
กันสิมากะ
เออลาโลบบ้าง
มื้อนั้นพากันไปกะผู้ดี
ใช่ผู้พวกเอฟซีมาบ่
เจ็ดคนหกคนหมู่ทั้งหมดนะ
โอ้เจ็ดคน โอ้เมื่ออื่นเห็นน้องอนงบอกว่า
เออเอ้ยทำไม
แล้วมี
ไอ้โลบะ
เออ
แล้วมีโม่มาเมื่ออื่นมีโม่มาเกี่ยว
เออไอ้ลบกินข้าวเที่ยง
โอ้ย
ข้าวซอย
คือเฮาคนเห็นซ้ำ
ป้าปิ้งไก่ใหญ่วันนี้นะ
ว่าเขาคือขาวแต่ว่าอยู่หั่นนะ ย่านบ่ได้มาเบิดดอกเพราะว่า
อ๋อ
เขาเกี่ยวข้าวเขา
แม่ไฟกันเมิด
อืมมาเกี่ยวเอาแห้งเดียวบ่
แม่น
โอ
ไฟเมิดแล้ว
เบิด้มืออยู่บ่
เบิดมื้อ
มาเบิดมืออยู่บ่
มา
สาวบ้านเลอบ้านนี่บ่
บ้านเดียวกันหมดเลย
เออ
ป้าโต
ไฟเบิดแล้ว
มีสาวงามๆทั้งหมดเลยนี่หมู่น้องอนง
ชุดนั่นอยู่บ่
เออเอาใส่เอา เฮ็ด แม่ไฟ
กันนั่นท่าน
หมู่เดียวกับเพิ่นเนี่ย
บ่
โดย
งาม
ถ้าไปเห็นตัวจริงสิบ่งามคืออยู่ในรูปปานใดได้
โอ้
มันมันจะดับ
มันก็งามมันก็งามลื่นนะ
เขาคนผิวดำ ทางงาม
นางงามมัน
มันคือลูกตัวนั้นได้แม่จนตอนนั้นเนาะ
เลยแม่คือลูก
พ่อไปใส่พ่อไปอยุคเทพ
มันกระดองปืนลงตารางเด้อ
ป้ากันแล้ว
อ๋อ
ตัวเหยื่อกระดอนอ
ไม่หางมันนึงนี่
ฝักกระยะล่ะ
สาวกรุงเทพบ่เนี่ย
สาวกรุงเทพ
อยู่ใส่กรุงเทพได้บ่งาน
เทพอยู่พระรามเก้าแถวพระรามเก้า
เออยังหางรุ่นนี้สองก็ดูงามคือเขาว่าอยู่นะ
อ่าคือมีเอาอันพ้าน่ะนางฟันนะ
เด็ก
ว่าหมากล่องกองโอ้ยกินก่อนเด้อ
สองตอนเลย
เอาอย่างกับของอาย
ตอนน้องบาง เริ่มมาเก็บไปแล้ว
กองเป็นติ๊บเลยนะ
แกกองมัน
บ่ยังดอกพอได้ถุงนะ
อ่าตัวไก่เหยื่อดินี่ มดผู้มดแม่แล้วกระดอนนี่นอ
เราเป็นแต่อะไรมัน
ได้ดินเจอแล้วเห็นคนน่ะ
แม่นบ่น้อง
นี่บอกว่า
กินมดอยู่บ่ตัวเหยื่อกระดอ
มันได้ <laughs> ลิ้นเพล
มากินน้ำกันเด้อ
พี่น้องหลายอยู่เนาะอนง
ขาว
พี่น้องซอยหลายอยู่
น้องอนงว่ายันแต่มีพ่อน้องอนงว่า
เว่าบ่เก่งก็ย่าว่าแต่เพิ่นยิ้ม งามยิ้มให้เออเพิ่นยิ้มดี
ยิ้มคือแม่นางแม่น่ะมักยิ้ม
เออ
โยกยิ้มอ่ะเหี่ยวแห้งไหน
น้องเจ้าอิสระ นี่จะโยยู่ยู่เลยยางก็ตามทางยิ้มเธอก็ว่าอีเป็นบ้าเนี่ย
ยิ้มว่าอีหน้านี่เป็นบ้าแล้วเหรอ
เออใช่ว่าอีเป็นบ้านยิ้มอยู่ตลอดจะได้จะไม่เอา
ตายแล้ว
นี่จะมียิ้มได้ถ้ามีเห็นหมู่เห็นคน จนพอเป็นบ้านะแม่
แล้วอันนั้นเชียว
ว่าตะลงไปเกี่ยวข้าววันนี้อ้าวเดสาวเสื้อแดงนี่กะแม่อัน
จับมือเจ้าจะนอนละ
เฮาก็เปิดนะ ดีแล้วด่าง
เมื่อเลิกก็ได้กินสวายแล้วใจเย็นๆบ่
เลิกก็มือยากเลิกเลิกยากปั๊บปั๊บปั๊บอ้าวกินตรงเลยทั้งนั้น
เดี๋ยวเริ่มเริ่มหิวข้าวเนาะตอนบ่ายโมงมันกำลังหิวข้าวแห้งแล้วซับมือเจ้าของเขานำเนี่ย
เร็วละ
มือสั่นเด้เนาะ
เออสั่นแล้วอยากกินข้าวอะ
มันมีเห็นบ่ลูก
บัดได้กินรสจนเลยเวลากินแล้วมีแซ่บไปเลยล่ะ
อนงเป็นนางเอกได้กินไก่ย่างเซโน่ตัวละแสนสามหมดเลยนี่นะ
มันจะมืด มันมืดได้เฮาตารางถิ่น ต่อละ
ทั้งหมูอีก
หมาแล้วเฮากองนะ
เอออย่ามัน
เอาไปยามา
หมาเฮากองนะ นี่
เอามันกระปังเพิ่นแล้วบัดนี้
โอ้เอามาพี่มากระแสบก้นแล้วเนี่ย เอามาพี่
รอบนั้นรอบนั้นตำบักทั่วมื้อนี้ตำบักฮุงเด้อครับบัด ตำบักฮุงสาวผู้ไทย
แต่ละคนท้องจับไก่แล้วตอนนี้
ใส่จับเลย
จับแล้วบ่ายแล้ว
โอ้เห่า
อยู่ลาวเพิ่นจะปรุงนัวเรียบร้อยซะก่อนจังคนเด้อยู่ไทยจะ คนซะก่อนจังมาปรุงอีกรอบหนึงเด้ มาซิมซะก่อนจังใส่อีก เป็นไง
ซิมึงดูมันนี่อร่อยบ่
ผ่านบ่
เข้ม
ถ้ามีแนมกล้อง
เออใจอยู่ไสเฮาซิมนำแหน่ตักมาเบิ่งดูคือ
แย่
มื้อนั้นคือยกมือผ่านโลด
อันนั้นอยู่บ่
ปลาก็ซื้อมาให้เพิ่น
เพิ่นยังยังจะไปโทษ
จะเสื้อลายได้นั่งแล้วเข้มเลย
อืม
อืมพ่อพ่อ
อืมได้การเลยบัด
มันประเดกก็จะเข้ม แล้วเลยไม่ได้เสื้อคือเด้อ
อืม
มันดีเจอของมัน
อ้าวบาดนี้ แซ่บแล้วครับพี่น้องบาด
แซ่บแล้วบัด แซ่บแล้วบัด
พอแหละมัน
อ้าว
ก็ก็ตกตารางแล้วเนาะ
ตักเลย
อ้าวนั่งตัก
สองสองจานเลยเฮา
สองผ้าเลยบ่
อืมสองผ้าเลย
ยันมีพ่อเดียวเนาะ
เอสผ้าเดียวเฮ้สองผ้าแล้วเพิ่นนั้นได้
เฮ้ยพี่เด็กเด็กน้อยเต็ม
เดี๋ยวค่อยไม่
เออแม่นแหละ
อยู่เนี่ยอืม
ได้กินค่อยก็ให้แล้วเหยเนาะ
อืม
เอาเด็กน้อยผ้า
ดังทาง
พอแล้ว
หนึง
เนี่ย
นะเอาเสื้อ
เอา
ผ้าซุ่มอันอันนั้น
จานนึงเอาน้ำมันเสิร์ฟ
กิน
เพิ่น
จาน
อ้าว
ผ้า
จานแล้วเอาใหม่
เออเฮ็ดสองผ้าบ่
นี่
สองผ้า
จ้ะ
ยันว่าเฮอกินแต่น้องอนงผู้เดียวซั่นดอก
น้ำมันได้สนั่งเดี๋ยวเราไม่ป้าละให้ลำแล้บาท
กิน กินข้าวแล้วก็จะลง
น้ำลายเฮน้ำอนงเท่าดอ
ลงทงได้บ้าน กินลงทงน้ำมันนงคือกันได้ครับบ้าน ไปเบิ่ง น้องนงเกี่ยวเข่าอยู่ได้บ้าน ก็จะล่องเกี่ยวเบิ่งเมื่อน่ะไปล่องเกี่ยวอยู่
อ๋อมึงเป็นเม็ด
ได้แต่ว่าลมแห้งก็
เจะพอง
รอบหนึ่ง
แล้ว
อีกสี่เพิ่นจังมามื้อนี้พันลมมื้อนั้นฝนตกทางนี้
อากาศเย็น อ่ะอ่ะยังพอลูกยังพอ
มามา
ยังพอมาพี่
อ่าตกก็ตกบักเหยอนั่น
มากินมาไอ้มัวๆก็ได้มันยังจะจานนั่งได้สองทาง
คนบักหลายๆนึงเอ้ายับมาลูก
โอ้บ้านนี้
นะตัวเบิ้งตะหาลงหนังตาราง
เตียงรับน้ำหนักได้บ่ละเตียง
เออเราลงน้ำที่จะได้
สงสัย
พี่
บ่
ลาดที่เดินได้เนาะ
บอเราหนังทางนี้ก็ได้นั่ง
ล้างพอดีพูดผมพูดกัน
อะไรฮะนะ
ได้ทั้งเลิก
กินน้ำเดียวนี่ละ หนังเป็นหมูลุนี่เอา
หมอนี่ก็มาเลย
อ่ะยิ้มเสียกล้องแน่ โอ้ยเนาะ
ยิ้มเพิ่นยิ้มหวานอยู่แล้วเนาะเพิ่น
อ่า ยิ้มหลายแห้วแห้งนะ
เฮ็ด
เนาะละเนาะพี่น้องเอ้ย
โอ้มื้อนี้มาเยี่ยมสาวผู้ไทยเอาแล้วก็จะมีไอ้หมักส้มหมักหวานอีกเด้อครับนี่
มากินผู้เดียว
มาฝากคือเก่า หมักม่วงจากไทยพุ่นเด้นี่แจ่วหมักม่วงมื้อนั้นแซ่บ
มึงดูไอ้นงกินผู้เดียว
กินข้าวน้ำกันเด้อ
สาวอยู่ แม่เว้าเก่งก็ลูกสาวเนาะแม่เด้เนาะ
เก่งแม่ผ่านประสบการณ์มาหลายคนภาษาเนี่ย
อืม
แม่เพิ่นก็เคยไป
เดี๋ยว
เป็นสาวไทยนำเด้ไปทำงานอยู่ไทย
สาวไทยมาได้สิบปี
ไปอยู่ไทยสิบปี
อ้าวแซ่บบ่
ป๊า ด
ตำหุ่งน่ะ
อืมแซ่บ
อ่ายกโป๊นะกว่า
น่ะ น่ะ แม่ก็เป็นสาวก็อยู่ไทยเป็นสิบปีพุ่นเด้ครับ
น้ำเดียวค่อยๆไปแต่แซ่บกันนะยับไปอีนี่โอ้ยเนาะ
เอา
มาเด้อมากินข้าวน้ำกันเด้อ
มาเด้อกินข้าวกันเด้อ
ป้าหน้าไก่ก็เป็นตาแซ่บเอากินนะแม่ยาย
อืมกินไปให้ห้องกองใหญ่มันมือแล้ว
ค่อยกินเบิดได้ ค่อยกินเบิดได้แซ่บปานนี้แหละ
แซ่บบ่ล่ะ ส่วนเอฟซี
มาเด้อพี่น้องเด้อ
มากินข้าวมาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวกันเด้อ
ป้าต
เออกินข้าวกันเด้อพี่น้องเอ้ย
อืมแซ่บแซ่บแซ่บ
นั่นได้ข้าวเจ้าไม่ก็สิเอาเมื่อให้หงกิน หอม
นี่อยู่
เข้าแล้วนะเรามาโมงต่อได้บัดนะ
เดี๋ยววะ
ถึกโดนปัญหาเฉย
โดนได้
แม่ก็ได้เข้ากองเอฟซีแล้วนะเอาเพิ่นยังไปเบิกเธอ บ้านโน้
มากินต้นน้ำกันเด้อ
ป้าตัวพี่น้องมาเด้อน่าเป็นตาแซ่บแต่จ้ะ
โอ
อื้
เอาตัวอย่างในเมียปานนี้นะ
มแซ่บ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 
น่ะ
แซ่บสุดยอดเลย
น่ะ ผู้ใดกินเนี่ยยกโป้เบิด
อืมยกลกบึ้มแซ่บ
อืม น่ะ
ยายก็ยกโป๊ได้ยายยกนี้เออ
ก็เดียว
<laughs>
เอายกเอาเบิ่งนิ้ว
อ่า
โอ้ขวัญมือหาด
แซ่บอีหลีแซ่บอีหลีครับ
เจอโง่เฮ็ดนี่นะ
อืม
โอ้เจ้าโง่ตัดมือเพิ่น
อืม
อืมเจอโง่ตันมือ
นี่โป้เลยหาดเพิ่นวะ
มาเด้อผู้เริ่มไม่ได้กินพ่อน้ำลายเฮ
ไอ้ลากเข้าไปนั่งให้นะไม่รู้
โอ้คักครับ
โอ้แจ่วนี่คือมาคักกระดอ
คักบ่
หน้าซื้อใหม่เด้อ
มามาแต่ไทยพุ่นเด้นี่แจ่ว
โดยครับ อ๋อเขาจะพ่อมาแกงแซ่บค่ะ
ป้าตัวกินใหญ่ ป้าตัวกินใหญ่บานนะหลมป้าอยู่บ้าง
แจ่วมาแต่ไทย อืม
เออ
ส้มมะขามก็มักกินอยู่บ่ล่ะ
กินได้หมด
อืม
อ่ะกินเมื่อได้มาขามกะ นะกินมะม่วงก้อน
และปกติกินมะขามเด้มื้อนี้เรามีมะม่วงก็กินมะม่วงนำ มะขามเราได้กินซุมื้ออยู่อีลาวะ
มันได้กินซุมือมะม่วงมันมีเฮิงเฮิงจึงได้กินมันหลด
เพื่อนมีแม่ปะ
อืมเอากินมะม่วงพุ่น
อืม
อืมมันแซ่บกว่ามะขาม
มะม่วงอยู่ไทยมีทุกมีทุกฤดูเด้อ
อืมเออหมิ่นเนาะ
อืมเอาลูกสาวลากูเอ้ยมาเอาลูกแท่งอ่ะ
คือหมิ่นไง
กินส้มแล้วก็ลงหน้าเด้อบาดเนี่ยยังบ่ได้จบเด้อพี่น้อง
เออลงไปเกี่ยวข้าวนั่งนั่ง นั่งมอม
ลงเกลียวข้าวก็ได้พี่น้องเอ้ย
คลิปคลิปยังบ่ได้จบเด้อมาหน้าน้องก็ลงบาดนี่บ่
นั่ง นั่งนี่
ปามาซุมือนี่เราได้กระตุ้ยหมดเลยคนเนาะ
ได้ บ่ได้ลงทงหน้าบ่แม่นเด้อนี่
โอ้ผู้จ้อยกับเต้นละเนาะสูไม่แน่
คนที่ไร้ก็เป็นงามเลยบัด
อืม
เอาลูกหลานมึงไม่ได้กินซะดีนะ
ไอ้เนี่ยหลงค่อยไปกินบ่รู้อ่ะ
พูดนะโอ้ พี่น้อง
แซ่บ
พี่น้องลูกหลานเพิ่นบักหลาย
มีแต่ลูกหลานมึงเต็มกระโตกนั่นน่ะ
หลายหลาย
ผู้ไทยเพิ่นมีพี่น้องหลายเด้อผู้ไทย
มันไหนทำไม่ได้เลย
เป็นสาธิต
ส้มได้เจอเนาะ
สาธิตกิน บักขาม เอาในมันออกอยู่บ่
ขันหมออ้อเพราะมันสีแทน
อืม
เดี๋ยวกินน้ำเพิ่นก้อนบัดนี้
แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย
มันลงไปเกี่ยวข้าวยังทายให้เบิ่งอีเด้อยุติสำนี้ก่อน
จดดีนหมด
ตอนนี้น้องอนง กำลังแปลงร่าง สองสันแล้ว สามสันพอดี นี่ เสื้อชุดนั่นเลยก็ยังน่าฮักคือเก่าน้องอนงก็ได้ เต็มชุดแล้วบัดนี้เนาะ เสื้อกรุ๊ปน้ำลา ตอนนี้บ่ายสองกว่าๆพ่อแม่พี่น้องเลย ปกติเขากระลงสำนี้ละ คันถ้าไปรับจ้าง จ้างเกี่ยวเขากะ ฮอดบ่ายสองกว่าๆพอแล้วยังลง
สองชั่วโมงบ่จากเที่ยง
ผู้มัดก็มีครับ โอ้มัดเยอะกันนะ
มันแข็งไว้บ่จังเฮ็ดกำน้อยบ่
โกนเอาเลย
อ๋อมันมันเป็ดมันกิน
อ่า
เก่ง ทำงานก็เก่งขยันคือแม่เนาะ
อืม เกี่ยวไว้อีหลีจะเอานงนี่ แฟนผู้ใดน้อนี่เนาะ มันบ่มีแล้วหรอวะ ยังโสดอยู่กลุ่มอยู่ได้หรอวะ โอ้เขาอยู่ก้อยแล้วเนาะ เพื่อก็ยันฝนตกเซอร์ ก็เลยหยุดไว้ อืม มันก้อยคักนะยุดบ่ได้แล้วฝนจะตกแห้งสำหรับก็จะเป็นต้องเกี่ยวแล้วบัดนี้นะ
ได้บัดนี้หดยามมันเลยเด้
อืม
อ่าถ้าสิยุดไปโฮมเข้าก็สิเดาะละลาบัด
มันเท่าแห้งละ
ดู
กันถ้าเทียบกับคนก็ อืมระดับเก้าสิบกว่าไปแล้ว เหี่ยวร้อนมาละ
มาเกี่ยวข้าวซอยกันเด้อ
เพิ่นเอาเป็นเป็นเป็นเคยผู้ไทยได้แล้วเพิ่นเกี่ยวเข้าเป็น เบิดจำเบิดจำเบิดจำเบิด โอ้เกี่ยวไว้เหลือ ฮะ นี่ล่ะ เฮ้ยมาตอน สิบสองโมงแล้ว นี่ว่าพอนะ
สบายดี
สบายดี
ไปปั่นข้าว บ่ได้ไปต่ออีกเข้าโซ่ยามค่ำ
อ๋อ
รถสายรถ
หนึ่งเก้าหักแล้ว มื้ออื่นน้องอนงก็เอาหมูมาเกี่ยวซอย หมูนักเฮนคือเดียวฮะละ ได้ข่าวว่ามีหลายคน สุ่มเฮาจักสี มาทันหรือบ่อย่าไปถ่ายคลิปบ้านเวียงไส้อีนี่
เป็นไห้หมดเด้นี่ คือเก่งคักแท้
แล้วล่ะ
โอ้
อ๋อแล้วปั๊บ
สำเร็จแล้ว
นี่ตอนนี้แล้วแล้วเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ซ้ำนี้ละขอขอบอกขอบเจอน้ำมันสุกคนเด้อที่รับชมตั้งแต่ต้นจนจบก็ได้เดี๋ยวคลิปหน้าพอเดี๋ยวใหม่บ๊ายบาย มีคลิปที่น่าสนใจมานำเสนอเด้อ ในสี่คลิปนี้ ได้รับชมคลิปใดแน่ละน้อ คันถ้าคลิปใดบ่ทันได้ชม กดเลยเด้อ ขอขอบพระคุณทุกท่าน ที่แวะมาชมให้กำลังใจเด้อ